เราให้อาหารนกเขานะครับอ้าว ดีใจนะครับดีใจ หิวหิว นี่โล้นทองคำ หลอกนะครับมันมีอยู่แล้วของเก่าอ่ะ หลอกว่าให้เนี่ย โอ้กินแล้วกินแล้ว เด็กๆซัดแล้วซัดแล้วไม่มาเร็วเร็ว โอ้มืดเลย มืดเลยโทรศัพท์ โอ้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไม่รู้ปรับยังไง แสงฮารามิดงนี่ ได้แล้วนะครับ โอ้กินกันเยอะมาก เอาหัวออกเอาหัวออก แทงพุงเลย เอาเร็วเร็ว เอาเร็วเร็วเร็ว โอ้ สายยันสายยัน เดี๋ยว ปรับแสงอัตโนมัติเหรอ เอาหัวออกเอาหัวออก เดี๋ยวไปดูนี้ก่อนนะครับ ใกล้หมดยัง โอ้ใกล้หมดแล้วนะครับ นั่นทำมันไม่กินนะเมื่อกี้เนี่ย มันไม่กินนะครับ ให้อาหารนกเขานะครับ ลงมากินแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้กรงใหญ่ต่อไปนะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ให้อาหารนกเขานะครับ ไม่อยากกวนน้องๆนะครับเห็นไหม มันจะมาจิกนะเนี่ยมึงอ่ะเห็นไหม คุณเห็นไหมครับ เห็นไหมผมพูดชะงักก่อนชะงัก เดินเข้ามา เอาหิวจับปล่อยเลยนะครับ ให้อาหารนกเขานะครับ